เปิดลงทำไมล่ะ
เอาจกออกเลย
ไปพี่น้องไปสวนไปสวนมาแล้วรถสวนมา ไปสวนกัน มาดูทางไปสวน นายพลพาไปสวน เนี่ย นางขับรถ
วันหยุดพักผ่อน ไปลมเย็นที่สวนดีกว่าอยู่บ้านก็ร้อน
บ้านเปิดแอร์ไปได้ไหมน่ะโอ้ย จอดสองฟากทางเลยวะ เนี่ยทางไป หน้ารถต้องมีแมส ไม่มีไม่ได้ ไปสวนก็ยังพกแมสเฮ้ยคิดดูอะ <laughs> ทางไปสวนเรา ทำไมรู้สึกว่ารถเยอะวะ วันหยุดอะ โอ้ย มันจะมีลมแบบว่าที่สวนมันเนี่ย
ถนนโล่ง
โล่งตรงไหน
วันหยุดโควิด รถไม่ค่อยเยอะ
นะดูถนน แวะซื้อทุเรียนให้หน่อย แวะถามทุเรียนให้หน่อยลูกนึง แวะดูทุเรียน แน่ๆทำทุเรียนให้หน่อย
หาแล้วไปเลยเหรอ
ซื้อดิ จะซื้อทุเรียนก่อนพี่น้องมีปะ
ทุเรียนไม่สุก
พี่แม่วันนี้มีเปล่า ทุเรียนอะ
มีแต่ในทาน ลูกยังวันเสาร์
มันเสาร์ โอเค
เสาร์ได้
จ้า แม่ซื้อทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนไม่สุก สองคนแล้วไม่ได้กินอะ
บอกแล้วช่วงยุคโควิดมีตังก็ทำอะไรไม่ได้ จะกินทุเรียนทุเรียนก็ไม่สุก
โอ้ย มือก็สั่น มือก็สั่นพี่น้อง ไปที่เราที่เรา
พี่สูไม่หยุดไงวันนี้
ไปเรื่อยๆ
ที่เบนซ์เกาะกระแสหน้าดู หยุดตลอด
ที่อื่นไม่หยุดนะมีเบนซ์เนี่ย เบนซ์หยุด ไปที่ ประมาณกิโลนะ
4 กิโล
4 โล 5 โลเลยพี่น้อง
10 นาทีพอดีเป๊ะ
ประมาณ ไปที่ว่าจะไม่ไปเนี่ยว่าจะเปิดแอร์นอนแล้วเนี่ย ว่าจะไม่ไปวันเนี้ย อยู่บ้านก็เบื่อ โอ้ยอยากกินทุเรียนก็ไม่ได้กินนะ เนี่ยอีเจ้าเคยอันเนี้ย ที่เคยชี้บอกอะ อ่ะไม่ไปเส้นไหน เผื่อเจอทุเรียน ซื้อไปกินในไร่สักลูกหนึ่งดิ
ลดความอ้วนเหรอ
ไม่ลด น่ะร่มแดงๆนะ
จะเข้าได้ไหมเนี่ยเรามาเล็กเนี่ย
โอ้ก็บอกแต่ทีแรกแล้วว่า หรือมันไม่มี ไม่มี เลยไม่มี มีแต่ร้านของหวาน นะพี่น้อง ไปสวนเราไปสวนเรา
พี่น้อยจะได้
ติดไฟแดง ติดไฟแดงติดไฟแดง ไฟแดงนะพี่น้อง ไม่เห็นมีอะไรมาขายว่าไฟแดงมันเนี่ย ข้าวพองข้าวแพงอยากกินว่ะ ปกติมันจะมีข้าวพองเนาะตามไฟแดงอะ ไฟเขียวแล้ว
วันหยุดก็เที่ยวไหนไม่ได้โควิดเล่นงาน
เข้าสวนอย่างเดียวเรา
เข้าสวนนอนพักผ่อน
วันนี้คงไม่ทำอะไรเมื่อวานเราไม่ได้เข้าเนาะ
เมื่อวานไม่ได้เข้า
วันก่อนอ่ะฝนตกพี่น้องวันก่อนจะเข้าไปดูซะหน่อย
จะมารวยจับอึ่งอยู่แล้ว
จับอึ่งเราไม่ได้อยู่ตีนเขาไง
ไม่เกี่ยวเลยมีทุ่งนาก็มีอึ่งแล้ว
ถ้าบนในตีนเขานะ ถ้าตีนเขาก็ได้อึ่งกันแล้วเราไม่ได้อยู่ตีนเขา มาสวนดีกว่า มันไม่ไกลพี่น้องไม่ไกลครับจากบ้านมาก็
ไม่ไกลไม่ถึงทางเข้าแล้ว
ถึงทางเข้าแล้ว ทางเข้าสวนเรา อ๋อโอ้ย รถโยก ทางเข้าสวนเราแล้ว คิดว่าจะไม่มีแดดนะวันเนี้ย มันล่มตั้งแต่เช้า วันนี้ไม่ทำอะไรเนาะ
ไม่ วันนี้วันหยุดพักผ่อนวันนี้วันดีด้วย วันนี้เขาว่าเย็นนี้จะมีดวงอะไรนะจันทคาต
จะคาดแล้วนะ
จันทคาต เขาเรียกอะไรราศีอมจันทร์อะไร ช่วงวันเข้าพรรษาพอดีวันนี้ก็วันดี
เขาเวียนเทียนนะมันเนี้ย
ใช่
วันนี้เขาเวียนเทียนกัน
เห็นว่าเริ่มอมตั้งแต่5 โมงเย็น
โอ้มันจะเห็นเหรอ
5 โมงถึง2 ทุ่มอ่ะ
โอ้ย
ช่วงหัวค่ำ วันนี้ขึ้น15 ค่ำพระจันทร์เต็มดวงก็คงจะมีโอมให้เห็นมั่งแหละ อาจจะสักครึ่งดวง
ไม่ว่ามันยังไม่มืดเราจะมองเห็นเหรอ
ก็มันถึง2 ทุ่มอ่ะก็มันก็อมไปเรื่อยๆจะกว่าจะออกหมดก็2 ทุ่มอ่ะ อย่างน้อยก็เห็นสักเศษเสี้ยวนึงแหละ
เนี่ยทางเลี้ยวเข้าพี่น้อง
ก็เลยคาดว่าเย็นนี้ช่วงเย็นอ่ะ
น่ะ
อาจจะไม่มีแดด
ทางเลี้ยวเข้าสวนเรา
ไม่มีแดด
ทางมันก็จะแคบไปหน่อย แล้วเข้าสวนอ่ะ ดูแคบไปหน่อย โอ้ย
ถ่ายดูแล้วออกกันเองนะ ตอนออกเองนะหลงนะ
ถึงแล้ว ตรงเรามันยังเป็นดินคุกอยู่เลยนะ โอ้ยโอ้ยโยกโยกโยกโอ้ย อ้าวช่างไม่เห็นมาช่างทำบ้านเนี้ย บ้านเกิดแล้ว ไม่ได้มา2 วันโอ้น้ำขัง น้ำขังพี่น้อง โอ้น้ำขัง
เนี่ยบอกแล้วชาวนาเหมือนเขารู้เลยเขาถ่ายไว้นาทำได้แล้วเนี่ย
ถึงแล้วพี่น้องถึงสวนแล้ว สวนเราแล้ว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  โอ้ยขี่ลงไปติดเถอะละ โอ้ย โดนต้นขนุนเปิดก็ จอดติดเกิน โอ้ยลงก่อนถึงแล้ว ปิดประตูก่อนพี่น้องถึงสวนแล้วละ โอ้ยขนาดฝนตก ก็ยังแห้ง ไม่ได้มา2 วัน วันนี้นายพลหยุด เขาเลยมา มาดูมะปรางไข่โอ้มันก็แตก มะปรางไข่ ต้นตั้ง400ต้นเนี้ย โอ้ เขาเริ่มไถนาแล้วพี่น้อง เขาไถนาแล้ว เอาเสื่อมาปูเลย ไปดูลองกองนายพลความมันร้อนจัดมันจะตายอ่ะ ใบมันร่วงหมด มันร้อนเกิน ตายไปแล้วต้นหนึ่ง ดู ใบไม่มีเลยอ่ะ มันร้อน แพงแพงลองกองก็ ต้นละ400 350 400ที่แรกว่าไม่มา นางคิดถึงสวนนาง วันนี้มาไม่ทำอะไร ดูนางกำลังมัดเป นางบอกนางจะมานอนวันเนี้ย มัดเปนอน <laughs> นอนอยู่บ้านก็ไม่นอนนอนแอร์ก็ไม่นอน มานอนเอาลม ที่สวน ดู อยู่บ้านมันก็เปิดแอร์อย่างเดียวแล้ว เมื่อเช้ารถ มาทำคันนึงเสร็จไปละ ไม่ได้ถ่ายให้ดู นางทำรถไปคันนึง ไม่งั้นก็มาแต่เช้าแล้วพอดี
โอ้โหแล้วไม่ดูน้ำเลย
น้ำคว่ำเหรอ
ไม่รู้จะแดกกันนะหมดเกลี้ยง
ไม่ต้องแดกกันหมดเคียงนางบอก <laughs> ไม่ต้องแดกกัน <laughs> พอกันน้ำพริกเอาน้ำพริกมา เอาแล้วไม่โกยใส่อ่ะ ฮะ
เลอะ
มันไม่เลอะล้างเอา โอ้พี่น้องเลย
เขาก็ติดมาแล้วนะ
กะไม่ทำอะไรไงก็เลย
อ๋อไม่เปื้อนแล้ว
เอาอีกหน่อยดิเผื่อมันไม่พอ <laughs> นางบอกไม่ต้องแดก <laughs> ตลกอะ
ใส่น้ำไว้เยอะ
ไม่ค่อยกินหรอกพี่น้อง มันไม่ได้ทำอะไรวันเนี้ย น้ำขึ้นป่ะวะ ฝนตกวันก่อนแรงแรงโอ้ยดูบันได ดูทางลงบันไดในพลมันเซาะ ดู บันไดเซาะ น้ำขึ้นป่ะ โอ้น้ำขึ้นอยู่ น้ำขึ้นมาอยู่พี่น้อง ลมเย็นนะ พอมาที่ก็ลมเย็นเย็น เอาแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าว่ากันใหม่ บ๊ายบาย